สวัสดีค่ะ ผู้เข้าแข่งขัน KPN Award ครั้งที่ 20 ทุกท่าน สวัสดีและขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ 10 คนที่ได้มาพบกับดิฉันอีกครั้งบนเวทีที่ทรงเกียรติแห่งนี้ และก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้รับเกียรติร้องเพลงของนักร้องระดับซุปเปอร์สตาร์รุ่นพี่ของคุณ คุณทาทายัง ขอชมเชยทั้ง 10 คน พวกคุณทำได้ดีมาก ทั้งๆที่รู้ก็รู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกคุณได้รับการร้องเพลงบนเวทีที่ทรงเกียรติแห่งนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกคน กองเชียร์ปรบมือแม่เอาละค่ะ เอาละค่ะลาดีใจไปเลยเถิด เพราะว่าพวกคุณจะต้องกลับไปฝึกฝนและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะในสัปดาห์หน้าเราจะต้องเจอกันอีกทั้ง 10 คน พวกคุณจะแปลกใจเลยสิคะว่าทำไมวันนี้ดิฉันใจดีเหลือเกิน ดิฉันไม่ได้รับประทานยาผิดขนานนะคะ แต่ดิฉันก็ขอรักษา character ของดิฉันไว้ให้คงที่ เพราะดิฉันต้องการที่จะประกาศข่าวร้ายให้พวกคุณรับรู้รับทราบกัน และนั่นก็คือในมือของดิฉันนี้ มีชื่อสองชื่อ และชื่อสองชื่อนี้ก็คือชื่อของคนที่ได้รับคะแนนโหวตต่ำที่สุดสองคน คนแรก ต่ำมากนะ KPN พร้อมหรือยังคะ KPN 5 แบงค์อีกคนหนึ่ง KPN 7 ดิวฮ่าเสียใจด้วยนะคะแบงก์กับดิวต่ำมากหวังว่าคงจะพัฒนานะน้องนะ นี่กองเชียร์ขอกำลังใจหน่อยค่ะ และที่เหลืออีก8คนอย่าได้ใจไปเลยเถิดนะคะ เพราะว่าคะแนนโหวตจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับใครชนะใครแพ้ คนที่จะชนะในฐานะที่เป็นนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยและรองอันดับ2และ3จะได้มาจากคะแนนซึ่งคุณได้เก็บสะสมไว้ตลอดทุกสัปดาห์ไปจนถึงสัปดาห์สุดท้าย จากคณะกรรมการเท่านั้น จำเอาไว้นะคะ แล้วหน้าที่ของดิฉันสำหรับวันนี้ในการบอกโจทย์ ไม่ขอบอก ถ้าอยากจะรู้ก็ติดตามกันเองก็แล้วกัน วันไหนวันจันทร์นี้เที่ยงคืน 15 นาทีค่ะเข้าไปดูได้เลยนะคะว่าโจทย์ของพวกคุณสัปดาห์หน้าคืออะไร แต่ก่อนที่ดิฉันจะออกไป ดิฉันมีข้อสังเกตนิดหน่อยนะคะว่า KPN Award ครั้งที่ 20 นี้ มีสิ่งที่แปลกๆ ใหม่ๆ เยอะแยะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการหน้าใหม่จุ๋มจิ๋มทีเดียวเชียวขอต้อนรับคุณสุทธิพงษ์วัฒนาจางและคุณแหม่มพัชริดาวัฒนาค่ะ เอ๊ะ แต่ดิฉันสังเกตหน้าเก่าๆอีกหน้าหนึ่งค่ะ คุณหม่ำละโคนิกคุณรอดมาจากปีที่แล้วได้อย่างไรคะ
ค่ะคุณอ๋อ มัมค่ะมัมพี่
คุณหม่ำ
อันนี้ค่ะค่ะ
คุณรอดมาจากปีที่แล้วได้อย่างไรคะ
อันนี้ก็อยู่ที่ทรงผมอะค่ะ แต่ว่า ก็อยากจะถามทีมงาน ที่นี่ว่า แล้วทำไม อาจารย์อ้อรอดมาได้คะ
แม่ เอา ดิฉันเลือกที่จะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับคุณก็แล้วกัน ไว้สัปดาห์หน้าเราจะมาเห็นกันค่ะว่าดิฉัน จะเลือกให้กรรมการหรือนักร้องคนไหนออกจากเวทีนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เดี๋ยวค่ะอาจารย์อ้ออย่าเพิ่งไป อาจารย์อ้ออาจารย์กินไปกี่กงคะวันนี้คะ เดี๋ยวเจอกันหลังเวทีนะคะอาจารย์
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อ้อนะครับ เอาละครับอาจารย์อ้อโอ้โหวันนี้ทั้ง 10 คนรอดยังอยู่กันครบนะฮะคุณไดครับนะต้องขอขอบคุณอาจารย์อ้อและแน่นอนครับคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านนะครับพี่ชมพูพี่แหม่มและคุณมัมละคนอีกครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์อ้อได้พูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าโจทย์จะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องไปติดตามกันนะคะในวันจันทร์นี้เวลาเที่ยงคืน 15 ทาง Modern 9 TV ค่ะ
ครับเป็นKPN Award Daily Highlight นะครับเที่ยงคืน 15 ทางModern 9 TV นะครับและชมแบบสดทุกวันเสาร์นะครับก็เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะฮะโดยประมาณทาง Modern 9 TV เหมือนกันนะครับ
หรือว่าจะอัปเดตออนไลน์ก็ได้นะคะที่ kpnaward.com หรือว่าจะ facebook.com/kpnaward ค่ะ
เอาละครับร่วมโหวตกันให้น้องๆนะครับส่ง SMS มากด KPN ตามด้วยหมายเลขนะครับไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ส่งมาที่ 4221999 นะครับผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดได้รับ Popular Vote เนี่ยก็จะได้มีซิงเกิลนะฮะซิงเกิลเป็นคนแรกเลยซิงเกิลแรกเลยนะเพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเยอะๆเลย 4221999 ครับ
และสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาชมการแสดงสดนะคะส่ง SMS เพื่อขอรับบัตรโดยพิมพ์ T ตามด้วยหมายเลข KPN ที่คุณชื่นชอบแล้วส่งเข้ามาที่ 4221999 เช่นกันค่ะ
และนี่คือ KPN Award ครั้งที่ 20 ในสัปดาห์แรกพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ